อันนี้เราจะทำอะไรต่อคะ Swab test ครั้งที่2
เขาแบบยัดเข้าไปเลยอะค่ะแบบทิ่มเข้าไปเลย
สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้ก็จะพาโม่กับเฟียไปไหน Swab test ครั้งที่2ใช่ไหม หลังจากลงเครื่องมาก็1ครั้งแล้วก็ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2เดี๋ยวก็จะไปดูขั้นตอนกันนะครับว่า เขาจะมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ แต่ก่อนอื่นต้องไปสแกนเช็คนะเรียกว่าเช็คชื่อก่อน วันนี้ทุกวัน
อันนี้ไงหมอชนะ
ต้องเช็คชื่อทุกวันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม นี่มาถึงฟอนต์แล้ว ครับไปรายงานตัว ครับขอบคุณครับ ทุกโรงแรมที่เข้าอยู่ในโครงการต้องได้ชาพลัสถึงจะสามารถบุ๊กกิ้งได้ ขอบคุณครับพี่ ก็จะพาน้องสองคนไป
ไม่ถือเหรอ ไป swab test
<laughs> ฝนตก ที่ swab test ก็ไม่ไกลจากโรงแรม
เขาบอกว่า5 นาทีใช่ไหม
เขาบอกว่า10 นาที
อ๋อ
นี่เหมือนอยู่เมืองนอกเลย
ใช่
ดูเธอทำ ใช่
ทำไมหนูรู้จัก
ช่วงนี้ที่เรามานี่เป็นมรสุมลมมรสุมเข้าฝนตกทุกวัน
อ๋อ เมื่อวานก็ยังดีอยู่แต่วันนี้
ใช่
มันทำให้ง่วงอ่ะ
ง่วงเพราะว่าอากาศมัน ซึมเศร้า
มันชื้นอ่ะ
ไปครับ นี่นะครับ ภูเก็ต Swab Test ไม้ขาว สองคนครับ ก็ตรวจเช็คพาสปอร์ต ตรวจเช็คเอกสาร แล้วก็รับบัตรคิว ขั้นตอนต่อไปก็คือรอเรียกคิว แล้วก็จะได้ swab test กลับบ้าน โดนแหย่จมูก ตอนนี้เขาแหย่จมูกเขาทำไง
เขาแบบยัดเข้าไปเลยอะค่ะแบบทิ่มเข้าไปเลย
จิ้มเข้าไป
มันนี่แหละค่ะก็นับลงนะคะ
เขานับไง
5 4 3 2 1แล้วมันก็จะร้องไห้แล้วนะเขาก็แบบเดี๋ยว อีกข้างหนึ่งนะคะอีกข้างหนึ่งเดี๋ยว
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเคเป็นไงบ้าง
แม่
swab test
เขาเข้าลึกมากเลยเขาเข้าแบบ ไปตรงนู้นเลยอ่ะ ขึ้นสมองเลยพี่
สมองอะ โม่เป็นไง
ก็โอเคดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
ไม่ได้เจ็บเท่าที่ที่สนามบิน
ทีนี้เราจะทำอะไรต่อคะ
ไปที่ห้องแล้วก็พัก
ไม่รู้
แล้วก็หลังจากนั้นตอนบ่าย 2เราจะไปทำ circuit training แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้อะกินข้าวมั้งไม่รู้อะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลย
ว้า
ว้า นี่จะเป็นผู้ฝึกสอนวันนี้นะครับนำ circuit วันนี้เล่นอะไรบ้างครับ
อันนี้น่าจะเล่นเป็น full body ครับ
Full body
ง่ายๆ
ได้เลยครับ
แล้วก็จะมี station อะไรให้
โอเค เยี่ยมเลยครับแจ๋วเลยครับ
แล้วก็ บ่าย 2 โมงแล้วกัน
ได้เลยครับ อันนี้เราก็อยู่ที่ยิมของโรงแรมเรเนซองส์ ภูเก็ตนะครับผมยิมใหญ่โตกว้างขวางใครที่มาพักผ่อนที่นี่นะครับ ก็เข้ามาใช้บริการได้ ฟรีนะครับ เฉพาะแขกในโรงแรมเท่านั้นค่ะ เบ่งกล้ามเนี่ย สองข้างเลย โอ้ไงล่ะ ต่อยไหมต่อยไหมเบ่งกล้ามเนี่ย แมว ถึงไหนแล้วอ่ะปั่นถึงไหนแล้ว เฮ้ยเจอเพื่อนแล้ว
Five, four, three, two, one, good. You have 3 minutes. Relax.
วันนี้นะครับ น้องโยก็จัด1 ชั่วโมงเต็ม
ครับเกือบชั่วโมงชั่วโมงเต็มเลยก็ว่าได้
สำหรับ เกือบชั่วโมง
สาย กีฬาสายยิมนะครับ แนะนำเรเนซองในภูเก็ตนี่ก็เรียกว่า top form เลยก็ว่าได้ครับหาดไม้ขาวอะครับ ยิมที่แบบ
ครับผม คร
full ครบมากครบจริงๆครับ
บมากอุปกรณ์
ในโรงแรมในเครือโรงแรมนี้ถือว่าครบเป็นโรงแรมต้นๆเลยครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณน้องโยมาก ๆ ที่จัด station ให้เราขอบคุณครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ล้ม เที่ยวเที่ยวเที่ยว เบล
เสร็จแล้วมาหุงข้าวให้แล้ว แล้วก็ ทำกับข้าว
นี่คืออะไรอ่ะ
ข้าวผัดค่ะ
พี่แซมเป็นคนทำ
เหรอ
โอ้
มันเผ็ดไหมอ่ะ
จะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะคะ
แน่นะ
เออเราไม่มีอะไรเผ็ด
เป็นไงหม้อข้าวอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
โอ้ยออกกำลังกายมาเป็นไงบ้าง
ก็เหนื่อยหนูรู้สึกว่าหนูไม่แข็งแรงเลย
ทำไมอ่ะ
หนูรู้สึกวีคมากเลยคนอื่นเขาทำกันนะเขาเล่นบอลหนูก็แบบ
อ้าวแล้วมากินนี้ยัง
แต่ก็โอเคนะไม่หนักมากแต่ก็เหนื่อย
อืม โอเคอะ
เหนื่อย วันนี้ก็หมดไปอีกหนึ่งวัน
ค่ะ
ใช่ไหม ก็ ไปไหนมาบ้างวันนี้ทำอะไร
อืม อืมอืมอืม
อื
อืม
ม
ไปแย่จมูก เล่าให้ม้าฟังอย่างเขาแย่ไง
อืม
ไข่
อืม
ไข่แยงจมูกเหรอ
อืม
เอาวันนี้เหรอ
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้าง5 นาที5 วินาทีวันนี้มือเบาเหรอ
วันนี้ดีกว่าที่สนามบินถ้าทำแค่ด้านเดียวแต่มันก็เจ็บอยู่อะแต่ไม่เป็นไรหรอก
ลึกไหม
ของไอมันของไอเขา
แล้วต้องทำเมื่อไหร่อีกอะ เที่ยงคืนเที่ยงกลางวันคุณก็เช็คเอาท์ได้
ก็เช็ค ก็ส่งมาเสร็จก็เช็คก็ไปเลย ก็น่าจะรอเที่ยง
มาม่าไปตอนเช้าสิพวกหนูก็ไปตอนเที่ยงดิ
รอเที่ยงเพราะว่า
ไม่มีไข่แล้วใช่ไหมพี่
ไข่มี จะเอาไหม อยู่ตลาด เปียปิดคลิปหน่อย
มาม่าเปรียบนะ
บีบ
เปรียบนะ
ปิดคลิปหน่อย
โอเค วันนี้เราจะปิดคลิปด้วยการกินข้าวของเราใช่ไหม
อีกแล้ว ปิดคลิปตอนนั้นเลย
เราปิดคลิปตอนกินข้าวตลอดเลย ก็ขอให้ทุกคนดูวิดีโอเรา
ขอ subscribe อะไรนะ
แล้ว
subscribe และ like
subscribe และ like ด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย พอแล้ว ก็แป๊บหนึ่ง จะทำเหมือนพี่ใช่ไหมบาย แล้วก็มันก็จะจบไง